คลิปนี้นะคะโซจะมาแปลงโฉมจับแฟนแต่งหญิงในวันวาเลนไทน์ แต่งออกมาไม่เท่ากันอย่ามาโทษฉันนะจ๊ะ แล้วก็ให้ตั้งกล้องแบบมุมนี้ สวัสดีค่ะมาพบกับโซด้า Chic Chic Channel อีกเช่นเคยนะครับผมตามชื่อคลิปเลยค่ะทุกคนวันนี้โซนะคะตั้งใจจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเนื่องจากวันครบรอบแล้วก็ เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะก็เป็นคอนเทนต์สนุกๆนะคะแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่โซแบบไม่เคยทำมาก่อนด้วยนะไอเดียคอนเซปต์คลิปในวันนี้นะคะโซตั้งใจจะแต่งเป็นอารมณ์แบบเพื่อนสาวไปเดทอะไรอย่างนี้เนาะจริงๆแล้วอะโซขอเท้าความไปก่อนเลยนะคะตั้งแต่สมัยที่เราแบบคบกันแรกๆเลยนะคะก็เคยบอกกันว่าถ้าคบกันเกิน3ปีนะคะจะให้แฟนเนี่ยแต่งหญิงนะคะไปเดทด้วยกันอะไรอย่างนี้นะแต่ในรูปแบบการไปเดทของเรานะคะมันไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะก็คือการไปกินข้าวธรรมดานี่แหละวาเลนไทน์นะคะครบรอบที่คุยกันเนาะ ก็ประมาณจะ5ปี5ปีได้แล้วมั้ง <laughs> จำไม่ได้นะเพราะว่าคบกันกี่ปีแล้วเพราะว่าโซไม่ได้ค่อยได้นับอะไรกันเลยนะไม่ได้นับว่าครบรอบเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะก็คือแบบส่วนใหญ่จะแบบยุ่งกันทำงานต่างคนต่างทำงานนะคะไม่ได้ค่อยมาใส่ใจอะไรตรงนี้กันมากมายนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งเลยแล้วกันนะก็เลยถือโอกาสอ่ะมาทำคลิปแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูกันด้วยเลยนะคะแต่ขึ้นคำเตือนตรงนี้ไว้ก่อนนะคะโปรดกรุณาคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะแล้วโซก็จะบอกไว้ในณที่นี้เลยนะคะว่าโซค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของคอมเมนต์ลบๆมากๆนะเป็นคน sensitive มากๆเลยนะคะฝากเพื่อนๆนะคะคอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะแล้วก็โซอยากจะบอกว่าในเรื่องของความรักนะคะในมุมมองของโซเองเนี่ยโซเป็นคนที่คบใครก็ได้นะคะไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเป็นคนที่คบคนที่นิสัยแล้วก็คุยกันรู้เรื่องถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็คือแยกย้ายนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องการแต่งหน้าเลยนะคะชะดา มาแล้วนะคะอาหลิงนั่นเองนะคะเดี๋ยวโซเนี่ยจะเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะจะได้คลิปไม่ยาวเนาะทุกคนค่ะ อ่ะ อัน นี้คืออยากเข้าฉากด้วยเหรอหรือว่าไง เดี๋ยวก่อนอื่นอันนี้บำรุงหน้ามาหรือยังคะ
ยังไม่ได้ทาอะไรเลย
มาหรือยัง
ล้างหน้าอย่างเดียว
ยังไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะโซใช้เป็นน้ำแร่ของ U Star โอเคนะคะลุควันนี้นะคะโซก็อยากได้เป็นลุคแบบใสๆเพื่อนสาวพากันไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา ลงคอนซีลเลอร์เก็บรอยใต้ดวงตาก่อนนะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะให้ลงครีมบำรุงก่อนเด้อ อันนี้หน้านางแบบของเรานะคะมีกาก เป็นกระ โซจะ ไม่ลงรองพื้นก่อนนะเราจะมาใช้คอนซีลเลอร์เก็บ รอยก่อนนะคะ ช่วยอยู่เฉยๆได้ไหมคะคุณค่ะ กดกดกดห้ามปาดนะคะทุกคน มานะคะโซจะลงรองพื้นนะคะตัวนี้นะคะเป็นของ Sulwhasoo ตัวใหม่จ้า คือประเด็น ฉันยังไม่ได้ใช้เลยแต่มาเปิดซิงให้นาง <laughs> ตัวนี้คือเป็นตัวใหม่นะคะกลิ่นหอมมาก เราบีบประมาณ1ปั๊มก่อน
หอม ได้ยัง
เนียนไหมอ่ะ ฉันว่าได้อยู่นะโอเค ต่อมานะคะเราก็จะมาลงแป้งพับนะคะแป้งพับโซใช้เป็นของแป้งพับน้ำแร่ดีหน้าไว้นะคะตัวนี้อันนี้เป็นมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามา contour กันนิดนึงนะคะ contour โซใช้เป็นของ ODBO นะคะสีนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลย เงี้ย การ contour นะคะเราก็ contour ตั้งแต่จอลงมาแบบนี้นะคะทุกคน เก็บกรอบหน้านิดนึงลงไปเลยเข้มๆยังไม่ต้องกลัวว่ามันจะเข้มเกินไปไหมเดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดทีหลัง ฉันถามหน่อยสิว่าทำไมเวลาที่ผู้ชายบอกว่า ไม่ชอบให้แฟนตัวเองแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเอ้ยสวยแบบธรรมชาติดีแล้วอันนี้คือเรื่องจริงหรือว่าอะไรคะตีแผ่เลยตีแผ่ไปเลยความจริงจากปากคืออะไรคะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ขี้เกียจเหรอ
ขี้เกียจหรอ ทุกคนฟังไว้นะคะนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะอันนี้เหตุผลส่วนตัวของลิงเนาะลิงบอกว่า ผู้ชายที่บอกกับแฟนว่าเธอไม่ต้องแต่งหน้าหรอกสวยแบบธรรมชาติแบบนี้แหละเราชอบ ความจริงคือขี้เกียจรอโอเคนะรู้เรื่องนะดังนั้นทุกคนอย่าได้แคร์นะคะทุกคนต้องสวย ปัดแก้มเท่ากันไหมเนี่ย
ไม่เท่า
ดูหน้าดิ
ไม่เท่า
เทคนิคนะคะอีกหนึ่งเทคนิคก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนปัดแก้มแล้วมันแดงเกินนะคะเราก็เอาแปรงนะคะที่อุ้ยแปรงผิดอันแปรงที่เราโดนกับแป้งแล้วเนี่ยมาเก็บ ขึ้นไป เดี๋ยวมันก็จะนัวเอง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งตากันเลยนะคะทุกคน
ห้ามเป็นลิงพอ
ตานะคะโซก็จะแต่งเป็นโทนเดียวกับโซนะคะก็คือเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ palette ของ Tarte อันนี้นะคะเราจะแต่งเป็นโทนเดียวกันเลยนะก็คือสีน้ำตาลนั่นเองนะคะแต่ว่าคุณหลิงเนี่ยหน้าตาค่อนข้างที่จะหมวยนะคะเราก็อาจจะไม่ได้แบบคัดเบ้าเวอร์วังอะไรเท่าของโซนะคะเพราะว่าโซเป็นคนตาโตแล้วก็สวยกว่า เพราะว่าถ้าแต่งออกมาแล้วสวยกว่าไม่ได้นะคะ เราก็จะคัดเบ้าตรงนี้เลย เป็นน้ำตาลอ่อนๆ smoky ลืมตาค่ะ อุ๊ยน่ารักจู นี่สี นี้ ลงที่หัวตานะคะ รุนแรงมากอะ หมายถึงอะไร กินปาก ไม่พูดแล้วนะ เดี๋ยวโซไปเขียนคิ้วให้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะทุกคนโซก็เขียนคิ้วให้เรียบร้อยแล้วรู้สึกภูมิใจในการเขียนคิ้วของตัวเองมากคือเขียนของตัวเองอะ ไม่ค่อยเท่ากันแต่เขียนให้หลิงอะเฮ้ยแกมันเท่ากันดีใจมากเดี๋ยวเราจะมาเขียนอายไลเนอร์นะคะโซจะใช้เป็นอายไลเนอร์แบบฝุ่นนะคะแทนการใช้แบบน้ำนะคะเพราะว่า ถ้ามันพังอะ มันจะได้ลบได้ง่าย เพราะตานางค่อนข้างที่จะเป็นตาอมวยนะคะ ก็จะใช้เป็นโทนสีน้ำตาลเข้มเลยนะทุกคน เขียนไปเลยให้มันเป็นอายไลเนอร์แบบนี้ กับแปรงหัวตัด อาการเป็นยังไง นั่งเก่งเนี่ย เข้าใจหรือยังว่าผู้หญิงมันกว่าจะแต่งหน้าออกมาได้แต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะจ๊ะ ทุกคนใกล้เสร็จแล้วนะคะเหลือมาทาลิปสติกนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ลิปนะคะอันนี้เป็นของ นีคาร่านะคะตัวนี้ นะคะแล้วก็ finish look แล้วเดี๋ยวโซจะพาคนไป walk นะคะยังไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะโซอยู่ที่ร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะร้านที่เราเลือกที่จะมาเดทกันนะคะคือร้านวิวดี ทุกคนดูแสงดิ เหลืองมากแม่คือไฟเขามันส้มๆไงทุกคนหน้านางยังเต็มอยู่จ้าหน้านางยังเต็มอยู่ตอนนี้นะคะเรารอคิวทุกคนคือคนเยอะมากๆแต่ว่าร้านเขาคือกว้างคนไม่ได้แออัดนะแต่ว่าคนมันเยอะ แล้วก็รอคิวประมาณ23คิวตอนนี้ใกล้จะถึงคิวเราแล้วอีก10คิวนะคะเดี๋ยวเราจะไปนั่งที่โต๊ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะบรรยากาศในร้านแล้วก็มีเมนูอาหารอะไรน่ากินแล้วก็อร่อยอร่อยบ้าง หอยนางรมนะครับ อืม
เข้าปากเลย
อืม อืมกรอบมาก
อร่อยไหม
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อิ่ม
เอาความรู้สึกแรกก่อนที่แต่งหน้าวันนี้เป็นผู้หญิง
สวย
สวย
รู้ว่าตัวเองสวย
สวยขึ้น
สวยขึ้นแล้วก็
แล้ว เรารู้สึกแบบทรมานไหมอึดอัดไหม
เดินเดินไม่เป็น
<laughs>
<laughs> เดิน เดินไม่เป็นอะไม่รู้แล้วก็รู้สึกแบบเอ๊ะจะต้องทำตัวยังไง
แล้วแบบขยี้ตาด้วยปะ
ใช่ลืมขยี้ตาแล้วก็
ตอน
แบบว่า
นั้นบอกว่าอะไรนะบอกว่าผู้หญิงกว่าจะไปอะไรนะ
ผู้หญิงกว่าจะไปหา หลัว มันยากเย็นเหลือเกิน <laughs> กว่าจะออกไปหาหลัวได้
<laughs> เออเข้าใจยังคุณผู้ชายค่ะเวลาที่คุณผู้หญิงจะแบบแต่งหน้านานๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลากว่าจะสวยกว่าจะอะไรจะให้ออกไปหน้าสดยังไงไม่ได้ อ่ะบอกความรู้สึกว่าทำไมถึงแบบไม่อยากที่แบบมีผู้ชายบอกว่าไม่ให้แฟนไม่ชอบให้แฟนแต่งหน้าเพราะ
อ๋อ นานขี้เกียจรอเซ็ง
เออจริงๆ
คนรอมันจะเบื่อมันเซ็ง
จริงๆแล้วคือไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้ชอบที่หน้าสดแต่แบบขี้เกียจรอแต่บอกว่าหน้าสดสวยแล้วเท่านั้นแหละมันจะได้ออกไปเร็ว
<laughs> เอาสรุปโดยรวมวันนี้เป็นไงคะมาเดทในตรีมแบบผู้หญิง
ๆก็โอเคเพราะว่า
เหมือนเป็นเพื่อนสาวเนาะ
เพราะว่าไม่ได้ใส่กระโปรงได้อยู่
เออแล้วความรู้สึกกับฉันเป็นไงคะ
เป็นยังไงกู
หมายถึงความรู้สึกกับฉันแบบคบกันมา5 ปีอะไรอย่างเงี้ย5 ปียังวะกูจำไม่ได้นะ <laughs> เหมือนเพื่อน
ก็เหมือนเพื่อนแล้วก็ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ทะเลาะกัน
แล้วไงฉันดี
ดีทำงานอย่างเดียวแต่ก็ เป็นคนใส่ใจเรื่องงานดีแต่เรื่องแฟนไม่ค่อย <laughs>
เออ ฉันหยิก ฉันหยิกมันอยู่ <laughs> เออก็ประมาณนี้เหรอสำหรับฉันเหรอเธอคือเหมือนแม่บ้าน <laughs> เป็นแม่บ้านสำหรับฉันเออจริงๆแล้วว่าโซอะไม่ค่อยได้เปิดเผยเรื่องส่วนตัวอะไรแบบนี้นะแต่วันนี้ก็คือเป็นโอกาสพิเศษแล้วก็แบบ คบกันมาประมาณสักนานแล้วนะนานแหละเนาะเออเกือบ5
เกือบห้า
ปีคือจำไม่ได้จริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นคือจำไม่ได้จริงๆว่าคบกันกี่ปีแล้วแต่แบบ
เพราะว่าตอนแรก เหมือนนับแล้วก็งงแล้วโซด้าก็เลยบอกว่า
เออ งงแล้วก็เลยไม่ต้องนับแล้ว <laughs>
ไม่ต้องนับ อืม
<coughs> ก็เลยไม่ต้องนับแล้วก็เลยแบบแล้วแต่อะไรเงี้ยก็เลยแบบแต่ก็จำคร่าวๆเอาว่าประมาณ5ปีอะไรประมาณนี้แหละแต่ก็มีทะเลาะกันบ้าง ส่วนใหญ่ทะเลาะกันอ่ะจะไม่ค่อยได้แบบทะเลาะกันแบบ โวยวายนะแต่
เป็นสงครามเย็นสงครามเงียบ
ต่างคนต่างเงียบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เหมือนเรามาโฟกัสเรื่องงานมากขึ้นมันก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ก็วันวาเลนไทน์ก็ขอให้ทุกคู่ทุกคนหรือใครที่แบบยังโสดอยู่นะคะขอให้เจอคนรักดีๆนะคะแล้วก็ โซมองในมุมมองความรักแบบว่าเป็นเพื่อนกันมากกว่ามันจะแบบคุยกันได้ง่ายกว่าที่เราแบบว่ามีอะไรวะมีกฎเนาะแต่จริงๆแล้วมันก็ควรมีกฎนะการคบกันอะควรมีกฎควรมีช่องว่างระหว่างกันนิดนึงแต่ถามว่าโซเป็นคนติดแฟนไหมก็ค่อนข้างติดแฟนนะแต่ว่าไม่ได้ค่อยเปิดเผยสู่สาธารณะเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องนี้ตอบเหมือนดาราเนาะ <laughs> ไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้
ไม่ติดแฟนเพราะว่าอะไรไม่มีเพื่อน <laughs>
<laughs> ไม่มีใครคบกูแล้วตอนเนี้ย
ติดแฟนเพราะว่าไม่มีเพื่อน
ไม่ค่อยมีคนคบนะคะ ก็ประมาณนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะถ่ายอีกเมนูหนึ่งคือไม่มาพี่เดี๋ยวเราอ่ะจะปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวโซจะกินข้าวต่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านเนาะก็ ใครชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าคลิปแบบนี้หรือว่าอยากให้หลิงนะคะมาถ่ายคลิปด้วยกันอีกนะคะคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงอีกเนาะแล้วก็ใครชอบ how to การแต่งหน้าลุคใสๆลุคนี้นะคะกด+1มาหน่อยนะคะโอเคไหมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักแล้วก็ใช้ชีวิตคู่มีความสุขในทุกๆวันนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บาย